สวัสดีครับคุณ Anna
สวัสดีค่ะ
กำลังจะทำอาหารเหรอครับ
ทำไข่ออนเซ็นค่ะ มาดูกรรมวิธีการ เราเตรียมไข่ใส่ตะกร้านะคะ นี่ค่ะ มีไม้ตะขัอธรรมชาติอย่างดีเลย
คร บ วันนี้ทำไมใช้หม้อต้มขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้เป็นหม้อออนเซ็นธรรมชาติค่ะ
<laughs>
นี
ครับ
่
วางพักไว้ก่อนครับ ต้องต้มกี่นาทีครับเนี่ย
ต้มกี่นาทีดีคะ
อ๋อมีinstruction คำชี้แนะนำไว้นะครับ บอกว่าให้ต้ม มีทั้ง 5 นาที 15 นาทีนะครับ ตามอัธยาศัย มีขนาดว่าไข่สุกขนาดไหนนะฮะ
ไว้ไข่ร่วง
ว่าแต่วันนี้กำลังทำอาหารอยู่ที่
วันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไข่ก่อนค่ะ
วางไข่ เหมือนแม่ไก่เลยนะ
ค่ะ วันนี้พามาชมบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำร้อน น้ำพุร้อนชนิดที่มีแรงดันสูง ซึ่งเราเรียกว่าไกเซอร์นะคะ ไกเซอร์หรือ เยเซอร์ แล้วแต่เราจะใช้คำนะคะ เรามาที่นี่น่าจะไม่ต่ำกว่า
คือ
5 ครั้งแล้ว ที่นี่คือโป่งเดือดป่าแป๋นะคะ
ที่นี่ เขตอุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดังนะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ในเขตเชียงใหม่แล้ว
ห้วยน้ำดังค่ะห้วยน้ำดัง
โอเค
ค่ะ เราข้ามเขตของแม่ฮ่องสอนมาแล้วนะคะ
ครับ
ของชอบของครอบครัวเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว ระหว่างนี้เราจะรอไข่สุกแล้วเราจะไป
จะไปแช่ออนเซ็นธรรมชาติกันค่ะ ที่นี่ทำได้ดีค่ะ
ครับเดี๋ยว
ออนเซ็นที่นี่ต้องชื่นชมมากๆ
ครับ โอเค เดี๋ยวตามมานะครับ
ตามมาค่ะ